ย่อลงย่อลง
ย่อลงอ่ะโอ้ย ขอบคุณครับ
ก็ทยอยกันเดินออกมาแล้วนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ว่า ให้ถาม
อุ้มครับอ่ะ
อุ้มครับ
ในนามตัวแทนเลยแล้วกันนะอุ้มนะ พูดเลยครับสำหรับเกมวันนี้
ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วแต่ว่า
ทำเต็มที่แล้วครับ
แล้วก็
ครับก็ ผมก็เต็มที่แล้ว แล้วก็มันเป็น แมตช์ที่ผมคิดว่า จะ ผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้ แล้วก็แฟนบอลก็เข้ามาเชียร์ เยอะ แล้วก็เป็นความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกผิดหวัง ในตัวเองแล้วก็ ผิดหวังกับผลการแข่งขัน แล้วก็ ก็ขอโทษแฟนบอลทุกคนครับ ขอโทษคนไทยทุกคนที่ ไม่สามารถเข้าไปต่อได้ เพราะว่าส่วนตัวเลยผมก็ เอาจริงๆก็น่าจะครั้งสุดท้ายของผมแล้วด้วย แล้วก็อีกหลายๆคนอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ จะได้ร่วมเล่นกับ หลายๆคนด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ฝากน้องๆในชุดต่อไปอะไรเงี้ยในเจนต่อไปในการคัดบอลโลกก็อยากให้มุ่งมั่นแล้วก็พาทีมชาติไทยเข้าไปรอบต่อไปให้ได้ครับ
วางแผนอนาคตทีมชาติของตัวเองยังไงบ้างครับหลังจาก
ครับก็ อยากจะ ปรึกษาแฟนก่อนครับในตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ ผมก็คิดว่า ก็อายุเยอะแล้วด้วยครับ แล้วก็เดินมาไกลแล้ว แล้วก็มันก็หลายๆทัวร์นาเมนต์ก็น่าจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ให้ไปต่ออย่างอาเซียนคัพผมก็มองว่าผมจะไม่เล่นในรายการอาเซียนคัพแล้วอะไรเงี้ย
ถ้ายังมีแรงพอในคัดเอเชียนคัพอยากจะไปเอเชียนคัพนะครับเพราะคัดเอเชียนคัพก็ค่อนข้างยากเหมือนกันต้องเอาแชมป์กลุ่มเท่านั้นที่จะไปได้
อะไรครับพี่
คัดเอเชียนคัพอะฮะมันต้องเอาแชมป์กลุ่มเท่านั้นที่จะไปได้ ถ้าแรงยังเหลือ มีความฝันที่อยากจะไปให้ได้ถึงจุดนั้น
โอ้ป่านนั้นก็คงมีน้องๆที่เก่งแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วครับก็ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่เก่งกว่าผมมากมากมาก มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งผมก็ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เคยปฏิเสธทีมชาติอยู่แล้วก็ผมก็พยายามรักษาสภาพร่างกายของผมให้ดี มาโดยตลอดตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นตัวเลือกให้กับทีมแล้วกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าต้องมาเป็นตัวหลักกับทีมแล้วผมคิดว่า ในตอนนั้นอาจจะมีคนที่ดีกว่าครับก็ต้องหลีกทางให้กับน้องๆที่ขึ้นมาครับ
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
แต่ว่าผมยังไม่ได้ประกาศว่าจะเลิกหรือไม่เลิกนะครับอะไรเงี้ย
คร
โอัเคครับ
บ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณทุกคนครับขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ยอดมาก
บีเอาไปดิไป